สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC เก่าใหม่ทุกคนเนาะค่ะ มาจ้านี่ มาได้จะเด้อลาบหมู ลาบหมูสูตรสาวไทยอยู่สาวโคราชอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ เป็นคนโคราชเนาะค่ะบางคนก็ว่าบ่ชอบคนโคราชเนาะคนคือกันเด้อว่าซั่น <laughs> เนาะมาได้จะเด้อนี่ ลาบหมูหอมๆเนาะค่ะข้าวคั่ว แล้วก็มีข้าวสวยจ้ะข้าวสวยเอาไปอุ่นเนาะหุงนานแล้วเมื่อวานนี้ ก็เลยเอามานี่ก็ใบผักชี เขาเรียกผักชีอย่างนะไปแบบเป็นเรื่อยๆนะคะบ้านเฮาเรียกเอิ้นผักชีเรื่อยใบเรื่อยเนาะค่ะ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกผักชีอะไรนะคะเพื่อนๆใครรู้ก็บอกมาได้จ้ะลืม แล้วก็มีผัก กาดเขียวเนาะค่ะแล้วก็สะระแหน่ใส่ลงไป มาจ้ะแซ่บๆมองบ่เห็นนะจ้ะเด้อแดดมันส่องจ้ะ แดดแต่ว่าหนาวเด้อจ้ะ หนาไร ขอกินมึงนะคะวันนี้ มือก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศเย็น แซ่บ เสียดายเด้เนาะมองบ่เห็น มืดไปหน่อยเด้อค่ะเด้อจ้ะลาบ ใส่พริกจินดา ลูกใหญ่ๆไปเลย ข้าวเช้าเด้อนี่ หิวข้าวแห้ง มาเด้อจ้ะ ข้าวสวยแต่ว่าคือข้าวเหนียว ฝากให้พี่สาวไปร้านไทยไปซื้อข้าวให้เนาะข้าวสารข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า แพงคักจ้ะก็เลยพี่สาวให้พี่สาวซื้อผักมา ผักชีใบเลื่อย หอม อยู่บ้านเราหิวอะไรก็ ไปตลาดไปหาซื้อมาทำกินเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองหิวอะไรก็ไปร้านไทยร้านคนจีนเนาะค่ะ มีก็ได้กินถ้าบ่มีก็อดไปจ้ะ <laughs> ก็แค่นั้นล่ะจ้ะเอาแตงมาตำแทนละกอเนาะค่ะ วันนี้แซ่บ ทุกวันก็แซ่บคือเก่า ข้าวเจ้าติดมือ <laughs> อยากขนมจีนเนาะ บ่มีน้ำยา ขนมจีน เลยที่ทำแบบ ง่ายๆดีกว่าเนาะมีอะไรก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ ที่นาหลายๆนี่คือไอ้ของกันแดดเนาะค่ะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ กินมูมามก็ขออภัยด้วยจ้ะหิวข้าวแห้ง เนี่ย เขาเรียกผักชีอะไรมันเป็นไปเรื่อยๆนะคะ ชอบกินมากหอม ตัดรากเขาไปแช่น้ำไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า ใบสะระแหน่ใส่ทั้งยอดเลย <laughs> แซ่บ โตค่ะ ผักบ่หลาย สะระแหน่ซื้อมาก็ใบร่วงหมดอะจ้ะ ยามหนาวบ่เป็น ถ้าปลูกในบ้านก็จะอาจจะเป็นอยู่จ้ะรอดอยู่ <laughs> มันก็ยังกินได้อยู่ เราเรียกเอาที่ใบที่กินได้เนาะ กินมือนี่แหละค่ะเพื่อนๆมันแซ่บเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ลาบหมูแซ่บ รสจัดจ้าน บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ใครกินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่แบบไม่ต้องเผ็ดก็ได้เนาะค่ะ ครับ เมื่อก่อนเคยกินลาบหมูอยู่จ้ะ แบบเนื้อดิบเนื้อสุกแต่ว่าเอาเลือดดิบใส่ แซ่บคือกันจ้ะ เนื้อสุก เนื้อหมูสุก เอาเลือดดิบใส่ กินได้เคยกินอยู่จ้ะไปกลับไปไทย เขาทำขายเนาะค่ะ หม้อบักใหญ่ ไปเหมาหมดนั่นเลยจ้ะเอามากิน พอให้อยาก แต่ว่าดิบเนื้อดิบนี่กินบ่ได้เลยจ้ะลองแล้ว ก็แปลกนะ แต่ถ้าว่า แหนมกินได้อยู่ แหนมดิบนะ ให้มันแซ่บเนาะ แต่ว่า กินไปแล้วก็ บ่ดีกับท้องเนาะค่ะก็เลยต้องแบบแหนมย่างแหนมมาลวนให้สุกค่ะ ยังบ่หมดนะลาบ บ่ไหว ครึ่งนึงไม่มีแดดครึ่งนึงเป็นร่องแดดเนาะค่ะ เห็นแล้วบ่บัดนี้ ผักบ่หลาย แซ่บ เจอลูกโดดไป พริกขี้หนูสวน ใส่หมดถุงเลยจ้ะ ที่เผ็ด คือพริกขี้หนูสวน ซวง ไปละเพื่อนจ๋า เหลืออยู่หน่อยเดียว เลยชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยเด้อ ลิ้นพันกันแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เขามารับชมเขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วจ้า ว้าว